สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับชุดซาสึเกะ โอ้โห เทเวอร์ เทระเบิดอะ
Ooh!
โคตรเท่ โอเค ก็มาครั้งแรกฟรีค่ะทุกคน ครั้งแรกทุกคนได้อะไรกันบ้าง ใครที่จุ่มแล้ว ส่วนเราก็จุ่มเลยนี่ไง อุ้ยมีร้อยโทเค็นด้วย โอ้โห ได้หนึ่งโทเค็น จะบ้า <laughs> โอเคค่ะ ลดน่าจะลดสองครั้งเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดเพชร จึ๊บกดข้ามว่าได้สอง เจ็ดเพชร จึ๊บกดข้าม อ่าได้หนึ่ง ก็อันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะคะ ก็เดี๋ยวจุ่มไปยาวๆกันเลย จึ๊บ โอ้โห อันนี้ยี่สิบโทเค็นนะคะ จึ๊บ อันนี้ได้เท่าไหร่ อ๋อ เฮ้ย ได้นี้ด้วยทุกคน โอ้โห ดีใจจัง อันนี้ได้สิบสอง เราไม่ได้นับตรงข้างหน้าจ้า จึ๊บ นี่ อันข้างหน้านี่คือรวมนะคะ รวมทั้งหมดเรามีห้าสิบโทเค็นแล้ว อ่า ขาดอีกสองร้อย <laughs> เออ ไปกันต่อยาวๆเลยทุกคน โอ้ นี่ อันนี้เป็นกล่องจุ่มสกินปืนนะคะ กอซ่า อ๋อ จึ๊บ โอ้โห อันนี้ได้สิบสี่เอง จึ๊บ นี่ อันนี้ได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ เออเขาก็จะมารวมตรงนี้ ตึ๊บ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นี่ จึ๊บ โอ้ย ไปกันต่อ <laughs> อย่าหยุดพัก ฮึบ โอ้ย ได้สิบห้าค่ะ จึ๊บ ได้สิบห้าเหมือนเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบสามแล้วทุกคน สองร้อยแล้ว ขาดอีก ไม่เท่าไหร่แล้วทุกคน อืม สองร้อยยี่สิบสี่ สกินปืนไม่ออกเลย ออกแต่กล่องจุ่ม เอ่อ กดจุ่มไปเลย <laughs> ห้าหกค่ะ ก็ขาดอีก เอ่อ สี่ปะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ขาดอีกสาม ตกเลข <laughs> สองค่ะ ขาดอีกหนึ่ง โอ้โห มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> โคตรเท่แลกไปเลย ปิ้ง มาแล้ว เช็ด เวอร์ เทเวอร์ เปิดไปเลยนะคะ เสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ผมค่ะ แล้วก็มีโปรไฟล์ด้วย เอากล่องนะคะ กล่องจุ่มนะคะ รอบที่แล้วนะคะ เราได้ เอ่อ ตู้ที่แล้วไปด้วยนะคะ แล้วมาตู้นี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดนะ เปิดแบบสิบอันไปเลยนะคะ เย้ ทุกคนได้มา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่เลยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับชุดน้องซาสึเกะ โอ้โห หล่อมาก คือแบบว่าน้องซาสึเกะนะคะ ก็เออคือมันแบบมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ วันนี้สุ่ม เออ บอกก่อนวันนี้สุ่มนี่ ผู้โชคดีของเราช่องยา สี่สิบเก้า อะไรคือช่องยา สี่สิบเก้า หมายถึงรับยาที่ช่อง สี่สิบเก้า หรือเปล่าคะ <laughs> โอ้ยตลกอ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวข้ามตอนหน้าล็อบบี้อันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะเร่ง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 ไปเนาะ เพราะว่าเรารีบค่ะ ชุดนี้เราโดนไป สองหนึ่งสี่สี่ เพชรนะคะ ต่อกันเลยทุกคนมา เข้าเกมมาแล้วทุกคน แฮ่ นอน เราต้องสังเกตนอนตลอดเลยนะคะ ว่าแบบนอน นอนเขาจะแบบว่ายิงเครื่องบินเราหรือว่าจะยิงคลังแสงหรือว่าจะยิงใส่พื้น <laughs> ทุกคนสังเกตไหม เป็นไหมคะ แล้วแบบบางครั้งน้องก็ไม่ยิงนะ สังเกตน้องตั้งนานน้องไม่ยิงเฉยบางที <laughs> ตลก โอเคค่ะ เราโดดที่หอดูดาวนะคะ เพื่อนโดดนะคะ เราต้องตามใจผู้โชคร้ายของเรา เอ้ยไม่ใช่ผู้โชคดีอะค่ะ น้องช่องยาสี่เก้าเป็นผู้โชคดีของเรา เอ้ยโชคร้ายดิ เอ๊ะโชคดีถูกแล้ว โอเคค่ะ มีคนโดดตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเก็บปืนดูก่อนสักครู่หนึ่ง เขาน่าจะโดดข้างหลังไหมก็ข้างบนนะคะ เห็นเงาอยู่เมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะ เราระแวงข้างบนมากเลยนะทุกคนรู้ปะ เนี่ยพอมันมีที่สูงๆอะ เราโคตรระแวงเลยอะ โอเคค่ะ เพื่อนเราตรงนู้นนะ โอเค เพื่อนเรากำลังแบบบวกแบบเมามันนะคะ เราจะอ้อมข้างๆไปยิงนะคะ ไหนนะ โอเค อุ้ยข้างในนี้เจอค่ะ มาดี ยิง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  แล้วเขาเหมือนไม่รู้นะคะว่าเรามา ยิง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  โอ้โห ยิงยิง อ้าว เพื่อน จะมาช่วยก็ไม่บอก ไม่ให้จุ่มให้เสียงเลย โอ้โห เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ เราถือว่าช่วยเพื่อนเป็นหนึ่งคิวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สังเกตนะคะว่าชุดน้องซาสึเกะอะ เสื้อเขาอะเวลาที่คิวได้นะคะ เสื้อเขาจะแบบว่ามีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยทุกคน โคตรเท่เป็นสีม่วงๆนะคะ เป็นแบบเอฟเฟกต์ที่เท่มากนะคะ ของมันต้องมีอะ เก็บกระเป๋าสามไปก่อนค่ะจังหวะนี้ อ่า วิ่งเก็บของไปก่อนนะคะ เรื่อยๆเลย คือแบบว่าเสื้อแบบจะมีเอฟเฟกต์ออกมานะ เท่มาก อันนี้ skill อะไร เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะคะ ก็คือแบบแต่ละ skill เรานี่คือแบบไม่รู้หรอกว่า skill อะไรนะคะ เราจะกดดู อ่ะ อันนี้ อ๋อ อัน อันน้ำเราคิดว่าไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรมาก อันนี้คืออะไร อันนี้ กระสุนกองจักร โอ้ กระสุนกงจักรนี่ก็ดีนะคะ วงจักรหรือกงจักรนะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็ดีก็ดี อ่ะ อันนี้ อันนี้กัน ลองอันนี้ก่อน ชึบ พันปักษา โอเค เอาอันนี้แหละค่ะ <laughs> มีใครเป็นเหมือนเราบ้างคะ จำ skill ไม่ได้นะคะ เน้นกดเอา กด ถ้ากดเรารู้สึกว่าใช่ เก็บค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เพื่อนเราน่าจะเดินลงไปนะคะ เดี๋ยวเราดีดไปล่วงหน้านะเพื่อน ไม่ต้องตามมานะ เดี๋ยวเราไปเอง เรารู้ เราเก่ง อุ้ยแล้ววงฟ้าชิบหายแล้ว เฮ้ย ลืมดูอะดิว่ามันเป็นวงฟ้า ไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่ เจอแล้วหนึ่งคน เปิดเลยไหม เปิดเลย นี่นี่นี่โอ้โห เรียบร้อย มีอีกไหมคะ เขาตุยเลยอะ โอเค คิดว่าน่าจะมีคนอีกนะ แต่ว่าคนเนี้ยเขาอาจจะเก็บไปหมดแล้วนะคะ เหลือคนสุดท้ายเขาน่ากำลังจะฟาร์มอยู่ แล้วก็อาจจะหาเหรียญ เหรียญชุบเพื่อน เออ เหรียญ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่เจอคนเลยละกันนะคะทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้ค่ะเพื่อนเราบวกแบบน่ากลัวมาก นี่ข้างบนค่ะ ตึ้ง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 นี่เราได้ก่อสร้างมาแล้วทุกคนกับซองยาวค่ะ ไปฟาร์มมานะคะ ไปฟาร์มมานานมาก เราต้องตัดออกจริงๆนะคะ แบบมันฟาร์มจริงๆอ่ะ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ ฟาร์มแบบฟาร์มจริงจังเลย <laughs> เออ โอเคค่ะ มีข้างบนนี้นะคะ นี่เพื่อนเราล่วงหน้าไปแล้วค่ะ อื้อหือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วย นี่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  ตรงนี้ ตรงนี้ เราช่วยไปแล้วหนึ่ง โอเค เราช่วยไปตั้งสอง สองอะไร สอง damage อะ เพื่อน เพื่อนต้องให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้เครดิตเรา เราช่วยไปตั้งสองนัดนะ โอเค ตัด ตัด เดี๋ยว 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 นี่ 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 โอเค ดู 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 ถ้าเราพันยามีสีม่วงๆขึ้นด้วยโคตรเท่อะทุกคน พันปักษามาดิ จังหวะนี้ ถือซองยาวไปแล้ว เติ้ง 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 สามนัดนี่ทุกคนดู โอ้โห อะไรที่แบบเป็นเอฟเฟกต์ออกมาจากเสื้อเราอะ โคตรเท่ทุกคน เท่มาก เท่เกินนะคะ อันนี้เลยนะคะ เป็น skin น้องซาสึเกะนะคะ สีม่วงที่เราได้เช่ามาทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่เจอคนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแบบกอวิ่งเร็วๆไปเลยนะคะ นี่วันนี้มาเป็น skill เด็กแรงเราต้องยิงไกลๆทุกคน อ่า นี่เลยนะคะ เราก็ฟาร์มของอีกแล้วทุกคน ฟาร์มอีกแล้ว ฟาร์มเก่งมาก อ่า ประมาณนี้ อันนี้เลยตอนฟาร์มมาเลยนะคะ โอเค มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเจอคนละ ใกล้ละ เพราะว่ามันเริ่มจะท้ายเกมแล้วค่ะ มันเหลือสิบสามคนแล้วเห็นปะ พอมันเริ่มจะท้ายเกมปุ๊บ มันจะเริ่มแบบเกมมันจะเริ่มตึง เออ แรกๆนะคะ เดินมาไม่เจอคนไง เกมมันก็เลยไม่ตึงเว้ย นี่ค่ะ ใน minimap เห็นไหม อ่า ว่าเขายิงกัน เรา เราช่วยเพื่อน เราช่วย นี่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  โอ้โห ไม่ล็อกเลยฮะ ปืนอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้โห ปืนก็ซ่าดีค่ะ ดีดีดี แต่ไม่ล็อกเฉยๆ ใครเขายิงวะ ไหนไหนไหน ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก อุ๊ย มาหาเพื่อนเราแล้ว มาใกล้เพื่อนเราแล้ว นาย นายจะมาเซ็ตหยอเพื่อนเราไม่ได้นะ โอ้โห ยิงกระทะแตกเลยฮะ ปืนแรงจัด มาดิพันปักษา โอ้โห นี่นายจะมาเข้าหลังเพื่อนเราเหรอ มีเพื่อนรักเราเลยนะเนี่ย ช่องยาสี่เก้าเนี่ย มาเลย อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว มาเข้าหลังเพื่อนเราอีกแล้ว ยิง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 โอ้โห แรงมาก แรงมาก นะคะ โอ้โห แล้วเหลืออีกคนนึง คนนั้นเขาก็คือคนนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อน <laughs> คนนั้นก็คือคนนี้ ส่วนคนเมื่อกี้ก็คือคนนั้น โอเคค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหาคนก่อนบอกเลยว่าเหลือแปดคนแล้ว เกมตึงมากทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับ เอ่อ เอฟเฟกต์นะคะ ที่ขึ้นมาข้างๆรอบๆตัวนะคะ เราคิดว่าสวยมากๆเลยนะคะ ต้องตัดแล้วแบบนี้นะคะ เออ แบบเป็นอะไรที่สวยนะคะ ซาสึเกะ นารูโตะไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ แต่ซาสึเกะมีเอฟเฟกต์ แต่ก็โอเค ให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาหล่อ เออ <laughs> เขาหล่อมาก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววิ่งหาคนไปก่อนนะคะ เหลือสิบคนทุกคนมีคนชุบนะคะ มีน้องชุบมานะคะ น่าจะไปชุบตู้ ไม่ที่พีก็หอนาฬิกา ไม่หอนาฬิกาก็เมื่อกี้ เออเขาเรียกว่าอะไร บีมา เพื่อนบอกตามมาเห็นไหม เพื่อนเรียกแล้วค่ะ เพื่อนเรียก ใจเย็นนะเพื่อน เราขาสั้นน่ะ อุ้ยนั่นไง บนฟ้าด้านซ้าย ยิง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  โอ้โห สี่สิบห้า damage ฮะ อันนี้เราเอาเป็นแค่ skin มานะคะ เพราะว่าเรารีวิวแค่ skin จริงๆนะคะ ส่วน เอ่อ stack ปืนเราเอา stack อันอื่นมานะคะ เออ stack ปืนอันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้อะค่ะ มันต้องเอา stack อื่นมา นี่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  ทำอะไรน่ะ แม่สาวน้อย เอาเพื่อน เพื่อนร้านอีกแล้ว อุ้ยนี่ เจอ ตึ้ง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  อุ้ยไม่ตุยว่ะ จังหวะนี้ พันปักษาไปเลย เอ้า ไม่มี มาดิ โอ้ยรถกระเด็นนะทุกคน <laughs> เฮ้ย รถกระเด็นนะครับนนนท์ <laughs> ตลกเหรอ เออ พันปักษารถกระเด็นนะ ขนาดบิ๊กฟุตยังกระเด็นน่ะ ทุกคนคิดดูว่ามันแรงแค่ไหน โอเคค่ะ ไปกันต่อเหลือห้าคนแล้วค่ะ ตึงมาก ตึงมากเกมนี้ โอเค นี่ แล้วคือแบบว่า skill ยิงแรงของเรานะคะ ทั้งยิงแรงทั้งเจาะเกราะทุกคน โอ้โห โอเคค่ะ ตั้งตั้งระเบิดไป ตั้งกับระเบิดไป น้องสาวน้อยเมื่อกี้เขาลงมาเก็บของเดิมนะคะ โอ้โห แต่ว่าเราเห็นพอดี เพื่อนยิงใครอะตุยแล้วเหรอ ไม่แบ่งเราบ้างเลยอะเพื่อน เพื่อนนี่นิสัยไม่ดี ไม่แบ่งเรา โอ้ แย่แย่แย่แล้วอันนี้นะคะ ปืนเราที่เราถืออยู่นะคะ เป็นกอซ่าธรรมดา นี่นี่นี่ยิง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 สี่สิบห้า damage ค่ะ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเข้าหัวไปนะคะ เกิดมาน่าจะมีหมวกสองนะคะ เมื่อกี้หมวกสองเข้าร้อยยี่สิบสามนะคะ มาอีกหนึ่ง โอ้โห เกิดกันละนาวเลยฮะ ทำไมยังเหลือห้าคนเท่าเดิม เขาไปชุบกันที่ไหนวะ พีกเหรอ นี่เรียบร้อย เป็นไง โหดปะ เออ ดูดิ ดูดิ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็ประมาณนี้นะคะ ยิงเข้าตัวนะคะ โอเคเลย แต่ว่านะคะ เราก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกอซ่า X อาจจะแรงกว่านี้ พันปักษาเอาไม่เข้าไอวอลมันไม่ขึ้นไปอ่ะ โอ้ยเรียบร้อยได้ที่หนึ่งแล้ว ก็คือเพื่อนเราตึงเกินไงประเด็น ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ เพื่อนที่มาแบกเรานะคะ ที่ไม่ใช่เราแบกเพื่อน เออ ดูดิเพื่อนเก้าคิวนะคะ ขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะ กับชุดซาสึเกะสวยมากๆเลยนะคะ หล่อเท่มากๆ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บอกเลยว่าวันนี้ใครดูถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูกันถึงตอนนี้เลย และเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆ มามามา